สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอ็นดูวิถีชีวิตไทย วันนี้เราขอพาทุกท่านไปคาดเดาและวิเคราะห์โปสเตอร์ภาพยนตร์ไทยเรื่องใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ และได้รับความสนใจจากผู้คนหลากหลาย สัปเหร่อสอง ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์โปสเตอร์หนังเรื่องนี้กับวิถีชีวิตคนอีสาน แม้ตอนนี้ยังไม่มีประกาศวันฉายที่แน่นอน แต่หลายฝ่ายคาดกันว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเข้าฉายช่วงปลายปีนี้ประมาณเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายน และจากแค่โปสเตอร์เพียงใบเดียว ก็ชวนให้เราสงสัยว่า นี่ไม่ใช่แค่หนังตลก ไม่ใช่แค่หนังผีธรรมดาแน่นอน จากรอยยิ้มในป่าช้า เสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นท่ามกลางเจดีย์เงียบงัน และตัวละครที่ดูเหมือนญาติพี่น้องในพิธีบุญประเพณีบางอย่าง เราคาดเดาได้ว่าหนังเรื่องนี้อาจเล่าเรื่องชีวิตหลังความตาย แต่ในมุมที่เต็มไปด้วยความเข้าใจการเยียวยาและความผูกพันแบบคนอีสาน สัปเหร่อที่เราเคยรู้จักในภาคแรก อาจกลับมาในภาคนี้พร้อมคำถามใหม่ๆที่ลึกกว่าเดิม คนตายอยากสื่ออะไรกับคนเป็น คนเป็นเรียนรู้อะไรจากความตายได้บ้าง มาร่วมสำรวจและตีความไปพร้อมกันครับว่า โปสเตอร์หนังเรื่องนี้กำลังบอกอะไรกับเราอยู่ และมันสะท้อนวิถีชีวิตคนอีสานในมุมใดบ้าง ก่อนอื่นเลยครับ เราจะมาวิเคราะห์องค์ประกอบภาพ เมื่อเรามองดูโปสเตอร์นี้อย่างตั้งใจ สิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือฉากหลังที่ดูจะธรรมดา แต่แฝงไปด้วยความหมาย นั่นก็คือ ป่าช้าท้องถิ่นหรือ เมรุบ้านบ้านที่เรามักเห็นในภาคอีสาน หรือเจดีย์ที่เก็บกระดูกของคนที่ตายไปแล้วนั่นเอง ซึ่งรายล้อมไปด้วยเจดีย์เก่าๆและสถูปปูนที่ใช้บรรจุอัฐของผู้ล่วงลับ สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้อาจจะดูเงียบเหงาสำหรับใครบางคน แต่สำหรับคนที่เติบโตในชุมชนแบบนี้ มันกลับเป็นสถานที่แห่งความทรงจำ ลองสังเกตดีๆนะครับ กลุ่มคนหลากหลายวัยที่ยืนอยู่ตรงกลาง บางคนนั่ง บางคนยืน บางคนหัวเราะ บางคนยิ้ม ทุกคนดูสบายใจ ผ่อนคลายอย่างน่าประหลาด ทั้งที่สถานที่ที่นี้คือป่าช้าหรือเป็นที่เก็บกระดูก ซึ่งตามความรู้สึกทั่วๆไป เราน่าจะรู้สึกกลัวหรือเครียดใช่ไหมครับ แล้วเราก็เห็นหญิงชรานั่งอยู่กลางภาพ หัวเราะอย่างสุดเสียง เธออาจเป็นตัวแทนของความสุขเรียบง่าย หรือศูนย์กลางทางจิตใจของครอบครัว บางคนอาจคาดเดาว่าเธอคือยายที่ลูกหลานกลับมาเยี่ยมในโอกาสพิเศษ เช่นบุญแจกข้าวให้ผู้ล่วงลับ หรือวันทำบุญประจำปี ข้างหน้าเราจะเห็นคู่ชายหญิงวัยรุ่นแต่งชุดขาว ลองเดาดูครับว่าพวกเขาอาจเป็นผู้บวชชีพราหมณ์หรือผู้เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ยังเชื่อมโยงตัวเองกับวัฒนธรรมบรรพบุรุษ เมื่อพิจารณาให้ดีตัวละครในภาพไม่ได้ถูกแบ่งแยกเด่นชัด ไม่มีใครยืนอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่บนจุดสูงสุด ทุกคนอยู่ในระดับเดียวกัน นี่อาจจะสื่อถึงอะไรบางอย่างครับ บางทีผู้กำกับอาจกำลังบอกเราว่า ความตายทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันใช่ไหม หรืออาจจะหมายถึงการอยู่ร่วมกันอย่างเรียบง่าย และกลมกลืนในวิถีชุมชนแบบอีสาน เมื่อถึงตรงนี้ก็มีคำถามชวนให้เราคิดไปพร้อมกันนะครับ แล้วคุณล่ะมองเห็นอะไรในโปสเตอร์นี้อีกบ้าง หญิงชำระหญิงชรากำลังหัวเราะอะไรอยู่ ผู้ชายขาขาดที่นั่งอยู่หน้าเจดีย์เขาคือใครในเรื่องราวนี้ และทำไมเสียงหัวเราะถึงดังอยู่ในป่าช้า ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาดูการสื่อสารทางวัฒนธรรมกันบ้าง ในวิถีชีวิตของชาวอีสาน ความตายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นจุดจบที่น่าหวาดกลัว ตรงกันข้ามมันคือช่วงหนึ่งของวัฏสงสาร ที่ทุกคนในชุมชนต่างเรียนรู้เข้าใจและอยู่ร่วมกับมันอย่างสงบ โปสเตอร์ของหนังสัปเหร่อสองนี้ ใบนี้จึงไม่ได้เน้นความน่ากลัวของความตาย แต่กลับเผยให้เห็นมุมที่อบอุ่นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยการยอมรับ เราอาจพูดได้ว่านี่คือความตายแบบอีสานที่สะท้อนแนวคิดของพุทธพื้นบ้าน แนวคิดที่ศาสนาความเชื่อและวิถีชีวิตล้อมรวมกันจนแยกไม่ออก ลองคิดดูนะครับ ในหลายหมู่บ้านของภาคอีสานป่าช้าหรือที่เก็บกระดูกนั้นไม่ได้เป็นเพียงสถานที่เงียบเหงา แต่มันคือพื้นที่พิธีกรรมที่ชาวบ้านจะกลับมาทำบุญร่วมกันทุกปี ไม่ว่าจะเป็นบุญแจกข้าวบุญข้าวสากหรือบุญเดือนสิบ งานเหล่านี้คือช่วงเวลาที่คนเป็นกลับมาเชื่อมโยงกับคนตาย ด้วยความรักความกตัญญูและความหวังดี ซึ่งเราลองมองรายละเอียดในโปสเตอร์นี้อีกครั้ง ท่านผู้ชม เห็นไหมครับว่าด้านล่างของภาพมีถาดอาหาร วางอยู่บนพื้น ข้างในเต็มไปด้วยขันน้ำถ้วยชามข้าวปลาอาหารที่จัดอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจสำหรับคนเมืองอาจมองว่านี่คือการเซ่นไหว้หรือความเชื่อโบราณ แต่สำหรับคนในชุมชนท้องถิ่นเหล่านี้คือการให้และการระลึกถึงที่แสดงออกผ่านอาหารหนึ่งถาด ซึ่งอาจจะมีความหมายมากกว่าพันคำพูด ซึ่งพอมาถึงจุดนี้เราก็อาจจะชวนตั้งคำถามให้ชวนคิดว่า ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไป เราก็จะพบว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่ภาพการทำบุญหน้าป่าช้าหรือที่วัดที่มีเจดีย์ เก็บกระดูกมากมายของคนตาย แต่คือการแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตของครอบครัวคนอีสาน เราอาจคาดเดาได้ว่าเนื้อหาของหนังเรื่องนี้อาจจะพาเราย้อนรอยสายสัมพันธ์ในครอบครัว พาเราย้อนกลับไปยังบ้านเกิด หรืออาจเป็นเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ ที่พยายามฟื้นคืนความเข้าใจและความรักต่อรากเหง้าของตัวเอง นี่คือจุดแข็งของโปสเตอร์สัปเหร่อสอง มันไม่เพียงแต่บอกเราว่านี่คือหนังเกี่ยวกับความตายเท่านั้น แต่มันกำลังชวนเรา ชวนคนดูให้ตั้งคำถามว่า เราระลึกถึงบรรพบุรุษกันอย่างไรบ้าง เรายังให้คุณค่ากับพิธีกรรมในป่าช้าหรือไม่ และสุดท้าย เรายังเห็นความตายในฐานะส่วนหนึ่งของชีวิตเราอยู่หรือเปล่า เรามาวิเคราะห์โทนภาพและการใช้สีของโปสเตอร์กันครับ หากเราสังเกตดีๆโปสเตอร์ของสัปเหร่อสองใบนี้ ไม่ได้ใช้สีจัดจ้านหรือมีความสดใสเหมือนโปสเตอร์หนังทั่วไป ที่มักจะเน้นขายความสนุกหรือความตื่นเต้น แต่กลับเลือกใช้โทนสีเทาฟ้าอมเขียวและน้ำตาลอ่อน ซึ่งเป็นโทนที่ดูนิ่งสงบและมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก สีเทาอ่อนและเขียวหม่นสะท้อนถึงความเงียบของป่าช้า หรือเจดีย์เป็นที่เก็บกระดูก ความเรียบง่ายของชนบทและความเก่าที่ไม่ถูกแต่งเติม น้ำตาลอ่อนคือสีย้อม ผ้าฝ้าย สีกระท่อมไม้เก่า สีกลิ่นดินหลังฝนตกที่เราคุ้นเคยหากเคยใช้ชีวิตในหมู่บ้านทางภาคอีสาน ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นบรรยากาศที่ไม่เสแสร้งเป็นภาพจริงที่เราอาจเคยเห็นกับตาในชีวิตจริง แสงในภาพไม่มาก แต่ก็ไม่ถึงกับมืด แสงที่ส่องลงมาจากด้านบน ไม่ใช่แสงสว่างแห่งการเปิดเผย แต่เป็นแสงแห่งความทรงจำ เหมือนแดดเช้าในหมู่บ้านที่ลอดผ่านต้นไม้ หรือแสงสุดท้ายของวันที่ตกกระทบ ที่เมรุเงียบๆ หรือที่เก็บกระดูกเงียบๆ แสงแบบนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงกาลเวลาและความผูกพัน ความหลังที่ยังไม่ลบเลือน และหากสังเกตเงาเบลอๆที่ลอยอยู่ด้านหลังนั่นคือควัน ควันที่บางคนอาจมองว่าเป็นเถ้ากระดูกที่เพิ่งเผาจบ หรืออาจเป็นสัญลักษณ์ของความว่างความไม่เที่ยง ในมุมพุทธปรัชญา ควันไม่ได้มีตัวตน แต่มันอยู่มันลอยมันหายไป คล้ายกับชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญ สิ่งที่น่าสนใจก็คือโปสเตอร์นี้ไม่ได้บอกเราตรงๆว่ามันคืออะไร แต่มันให้เราดมกลิ่นของบางอย่างแทน กลิ่นของผ้าไหมในหีบเก่าๆ กลิ่นของข้าวเหนียวที่แม่ห่อไว้ให้ หรือแม้แต่กลิ่นควันไฟจากเมรุบ้านๆในวันที่ใครบางคนจากไป นี่แหละครับคือศิลปะของภาพนิ่ง ที่ทำให้เรารู้สึกถึงอะไรบางอย่าง แม้จะยังไม่ได้ยินเสียงใดๆเลยก็ตามแต่ ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเด็นสะท้อนสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งโปสเตอร์หนังเรื่องนี้ได้บ่งบอกว่าได้สะท้อนถึงสังคมและวัฒนธรรมทางภาคอีสานของเราอย่างไรบ้าง ถ้าเรามองให้ลึกลงไปหนังเรื่องนี้ไม่ได้แค่เล่าเรื่องของคนตาย แต่มันกำลังตั้งคำถามกลับมาหาคนเป็นอย่างเราว่า เมื่อคนตายไปแล้ว คนที่ยังอยู่ควรใช้ชีวิตต่ออย่างไร เราควรกลัวความตายหรือควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ในสังคมอีสานโดยเฉพาะครอบครัวใหญ่ในชนบท ความตายไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่หรือไกลตัว หลายคนอาจย้ายถิ่นฐานไปอยู่กรุงเทพ ทำงานต่างประเทศ แต่เมื่อถึงเวลาบุญประจำปี พวกเขาก็จะกลับมาบ้าน กลับมาหาตายาย กลับมาหาพ่อแม่ และสุดท้ายกลับมาหาที่เก็บกระดูกของบรรพบุรุษ ที่เก็บกระดูกของบรรพบุรุษจึงไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับคนตาย แต่มันคือจุดศูนย์กลางของความทรงจำ เป็นสถานที่ที่คนเป็นจะได้ทบทวนชีวิต ได้พบหน้าญาติพี่น้อง และได้ทำหน้าที่สำคัญที่วัฒนธรรมไทยมอบให้ นั่นก็คือการระลึกถึง แล้วเราจะเห็นอะไรในบทบาทของสัปเหร่อ คนที่ชื่อสัปเหร่อหรือเจ้าหน้าที่จัดงานศพอาจจะถูกมองว่าอยู่ในมุมเงียบๆของสังคม แต่เราคิดให้ดี เขาอาจจะเป็นบันทึกชีวิต หรือนักบันทึกชีวิตที่ซื่อสัตย์ที่สุดของหมู่บ้านก็ได้ เขาคือคนที่อยู่กับทุกครอบครัวในยามเศร้า คนที่เห็นทั้งน้ำตารอยร้าว ความรักและการให้อภัย เขารู้ว่าใครจากไปอย่างเดียวดาย ใครถูกลูกหลานลืม และใครได้รับการส่งอย่างอบอุ่นที่สุด ดังนั้น หากเราคาดการไปถึงเนื้อหาในหนังเรื่องนี้ มันอาจไม่ได้เล่าแค่เรื่องของคนเดียว แต่มันกำลังเล่าเรื่องของหมู่บ้านไทย เล่าเรื่องของสังคมที่เคยใกล้ชิดแต่กำลังเปลี่ยนแปลง และเล่าเรื่องของวัฒนธรรมที่แม้จะดูเงียบ แต่ยังมีชีวิตอยู่ในลึกๆของหัวใจของพวกเรา หนังสัปเหร่อสองอาจเป็นเพียงหนังเรื่องหนึ่งที่พูดถึงความตาย แต่แท้จริงแล้ว มันกำลังพาเราย้อนกลับไปฟังเสียงของชุมชน ที่พูดกับเราผ่านพิธีกรรม ผ่านป่าช้า ผ่านที่เก็บกระดูก ผ่านเจดีย์ที่เก็บธาตุ ผ่านเสียงหัวเราะของยาย ของปู่ย่าตายาย และผ่านบรรพบุรุษ และที่สำคัญที่สุดผ่านบทบาทของสัปเหร่อที่ดูเหมือนจะเงียบแต่กลับทรงพลังยิ่งนัก ก็จบไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์โปสเตอร์หนังสัปเหร่อสองกับวิถีชีวิตคนภาคอีสาน ก็โปสเตอร์ของสัปเหร่อสองทำหน้าที่ได้ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่เพียงแต่สื่อว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับความตายหรือเป็นหนังตลกเบาสมอง แต่มันกลับสื่อสารถึงแก่นแท้ของชีวิตความรักในครอบครัว ความผูกพันกับบ้านเกิดและวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างลึกซึ้งและจริงใจ ด้วยโทนภาพที่เรียบง่าย อารมณ์ที่ประสานระหว่างเสียงหัวเราะกับความทรงจำและกลิ่นอายของชีวิตคนอีสานที่ชัดเจนในทุกองค์ประกอบ เราคาดการณ์ว่าสัปเหร่อสองจะกลายเป็นหนังไทยที่โดดเด่นของปีนี้อีกหนึ่งเรื่อง หนังที่อาจสร้างกระแสในวงกว้าง ทั้งในหมู่คนรุ่นใหม่และคนที่โหยหาความหมายของชีวิตในแบบดั้งเดิม คาดการณ์ได้ว่าหนังเรื่องนี้อาจจะทำรายได้อย่างน่าประทับใจเหมือนสัปเหร่อหนึ่ง เพราะมันไม่ได้ขายแค่ความบันเทิงแต่ขายความรู้สึกที่จริงแท้และจับต้องได้ในหัวใจคนไทย ถ้าคุณเคยกลับบ้านไปหาปู่ย่าตายาย เคยยกขันข้าวเข้าป่าช้า หรือที่เก็บกระดูก ในเจดีย์ก็ตามแต่ เคยหัวเราะกับญาติญาติหน้างานศพ หรือแม้แต่ถ้าคุณอยากเข้าใจว่า วัฒนธรรมอีสานพาเราเข้าใจความตายอย่างไร สัปเหร่อสองคือหนังที่คุณไม่ควรพลาด และอาจกลายเป็นหนังที่พูดเบาๆ แต่ก้องอยู่ในใจไปอีกนานแสนนาน